ต้องบอกเลยว่ามีหลายเหตุการณ์เลยครับ ที่นักวิทยาศาสตร์นั้นค้นพบอะไรใหม่ๆมากมาย และยังมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา หนึ่งในนั้นคือสาขาธรณีวิทยาครับ ที่มีการอัปเดตและค้นพบอะไรใหม่ๆเยอะมาก และสาขาที่ชัดเจนที่สุดก็คือบรรพชีวินวิทยาที่เป็นส่วนย่อยของธรณีวิทยานั่นเอง เดี๋ยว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 ก่อนจะไปต่อกัน มีใครตรงนี้เคยได้ยินเรื่องราวประมาณว่า dinosaur ตัวหนึ่งที่เคยมีการค้นพบแล้วก็อธิบายไว้อย่างนู้นอย่างนี้ พอมาอีกทีหนึ่งก็มีการแก้อะไรนู่นนี่เต็มไปหมดเลย อ่ะ อันนี้ยาวไป เคยมีใครสงสัยกันไหมครับ ว่าพวกเขาจะแก้อะไรกันนักหนาวะทำไมไม่วิจัยให้รู้กันทีเดียวไปเลย แล้วค่อยตีพิมพ์ มันอาจจะฟังดูกวนตีนสักหน่อย แต่บอกตามตรงผมก็เคยมีข้อสงสัยแนวนี้อยู่เหมือนกัน อย่างนั้นแล้วในคลิปนี้ผม palmmyz Everything is Dinosaur จะขอพาคุณผู้ชมทุกคนมาไขข้อสงสัยกัน ว่า dinosaur จะเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันนักหนา แต่ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะขอความร่วมมืออะไรสักอย่างหนึ่งจากคุณผู้ชมนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปคอมเมนต์ใต้คลิปกันสักหน่อย เกี่ยวกับเรื่องราวในปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์ หรือเจอผู้คนอะไรมาบ้าง ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าชีวิต หรือตัวตนของเราเนี่ยได้เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะในแง่ลบ แง่บวก ไม่ต้องเกี่ยวกับ dinosaur ก็ได้นะครับ ให้เวลาลงไปคอมเมนต์สิบวิเลยกัน สิบ เก้า แปด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง โอเคหมดเวลา หยอกครับหยอกหยอก เดี๋ยวกด stop คลิปแล้วลงไปคอมเมนต์ได้เลยนี่ฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิป ย้อนกลับไปสมัยก่อนครับ ในช่วงเวลาที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่พัฒนาไปไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาขาบรรพชีวินวิทยา หรือการที่จะศึกษาสิ่งมีชีวิตในอดีตสักตัวหนึ่งเนี่ย ถือเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับตำนานมังกรกันมาดีแล้วนะฮะ รู้ไหมครับ ส่วนหนึ่งของตำนานมังกรเนี่ยมาจากเรื่องจริง อาจจะมาจากการที่คนในสมัยก่อน เขาไปเจอโครงกระดูกหัวของ dinosaur มา อาจจะเป็นหัวของ dinosaur เทอโรพอด มีเขี้ยวใหญ่ๆ กะโหลกศีรษะคล้ายกับสัตว์ประหลาด คล้ายกับจระเข้ หรือฟอสซิลของเทอโรซอร์นะที่มีปีก แถมบางตัวยังตัวใหญ่ จึงไม่แปลกนะฮะที่ชาวบ้านที่ไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ย เขาจะเอาไปเล่าปากต่อปากกัน จนกลายเป็นตีความเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปหมดมั่วมั่วกัน นี่คือเมกาโลซอรัส dinosaur ชนิดแรกของโลกที่มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ สมัยก่อนเนี่ยฟอสซิลกระดูกขาของมันถูกมองว่าเป็นหำของยักษ์ครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิด คนก็มองว่ามันคือหำของยักษ์จากตำนานกรีกนั่นเอง และมันยังมีชื่อเรียกอีกด้วยว่า Scrotum Humanum ที่แปลว่าถุงอัณฑะของมนุษย์นั่นเอง แม่งชื่ออนาถชิบหายเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะล้วนเป็นผลมาจากการวิจัย แล้วก็องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าตอนแรกมนุษย์เราเนี่ยแทบจะไม่เหลียวแลชีวิตในยุคก่อนประวัติศาสตร์กันเลย ถ้าเกิดจะมีเอี่ยวเนี่ยก็ตีความไปในเชิงของความเชื่อ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติซะส่วนใหญ่ แล้วถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับหัวข้อคลิปนี้ บรรพชีวินวิทยาเนี่ยนะครับเริ่มมาจากการที่มนุษย์มีความเชื่อ แล้วก็อยากจะพิสูจน์นะฮะจนกลายเป็นการลองผิดลองถูก ศึกษาค้นคว้า ว่าเอ๊ะในอดีตเนี่ยมีสัตว์อยู่บนโลกด้วยเหรอถ้าเกิดมีพวกมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงและความรู้พวกนี้เนี่ยมันก็ได้รับการพัฒนามาตามยุคตามแต่ละสมัยนะฮะการค้นพบไดโนเสาร์ในช่วงแรกเนี่ยครับมนุษย์เราพบร่องรอยแค่บางส่วนซึ่งที่เหลือเนี่ยก็เอาไปคาดเดากันทั้งนั้นอาจจะมีการวิจัยตีความไปเปรียบเทียบกับลักษณะต่างๆที่ยังมีอยู่บนโลกซึ่งกระบวนการที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับกว่าจะตีพิมพ์ได้สักตัวหนึ่งเนี่ยคือกินเวลาเป็นปีๆเลยนะฮะบางชนิดกว่าจะคาดเดาได้ว่าเป็นตัวอะไรหรือมีความน่าเชื่อถือจนสามารถที่จะเผยแพร่ได้เนี่ยก็ปาไปเป็นสิบปีด้วยซ้ำจนกระทั่งการมาถึงของเทคโนโลยี ในปัจจุบันนี้นี่ครับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเช่น ซี ที สแกน การตรวจรหัสพันธุกรรมการสร้างแบบจำลองสามมิติการใช้กราฟเปรียบเทียบและให้คอมพิวเตอร์คำนวณช่วยนักบรรพชีวินวิทยาสามารถศึกษาซากดึกดำบรรพ์ได้อย่างง่ายดายและมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นดังนั้นแล้วเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าสไปโนซอรัสสามารถลอยน้ำได้หรือไม่ทีเร็กซ์มีท่าทางการวิ่งยังไงหรือเวลาที่ซอโรพอดเดินเนี่ยรอยเท้าของพวกมันมีลักษณะเป็นแบบไหนและที่สำคัญโดยเทคโนโลยีที่โคตรล้ำสมัยช่วยนักวิทยาศาสตร์ใช้ชิ้นส่วนของไดโนเสาร์แค่ไม่กี่ชิ้นก็แทบจะสามารถตีความได้เลยว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมีลักษณะนิสัยยังไงไปจนถึงเราสามารถใช้เครื่องสแกนในการตรวจดูโครงสร้างฟอสซิลแทนที่จะใช้วิธีขุดทำลายเหมือนสมัยก่อนนะครับซึ่งพอเรารู้อย่างนั้นนะฮะก็พบว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันก็เหมือนกับสัตว์ในปัจจุบันที่ยังมีความหลากหลายมีสายพันธุ์แยกย่อยกันไปตามๆกันซึ่งรวมๆก็เป็นล้านสปีชีส์เลยและถึงแม้พวกมันจะเป็นสปีชีส์เดียวกันหน้าตาของพวกมันเนี่ยก็ใช่ว่าจะเหมือนกันอีกทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถตีความได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบไหนดังนั้นในทุกๆปีเราจึงมักเห็นนักวิจัยมีการนำฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์แต่ละชนิดทั้งตัวที่เคยตีพิมพ์มาแล้วเนี่ยเอากลับมาวิจัยใหม่อยู่บ่อยครั้งยกตัวอย่างเช่นไอสไปโนซอรัสที่แทบจะโละทิ้งทุกปีเลยแต่มันก็ถือว่าเป็นข้อดีนี่ครับที่เห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยเริ่มสนใจชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์กันมาบ้างเพราะเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคนเรามักมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไร้สาระกันทั้งนั้น นั่นก็รวมไปถึงฟอสซิลไดโนเสาร์บางชนิดที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ยังสามารถเป็นหลักฐานที่แสดงถึงความสัมพันธ์เชิงวิวัฒนาการระหว่างสายพันธุ์ที่แทบจะไม่มีความสอดคล้องกันอย่างการค้นพบนกในยุคครีเทเชียสทำให้เรารู้ว่ามีไดโนเสาร์จำพวกหนึ่งที่เรียกว่าแมนิแรปเตอราที่มีสรีระร่างกายคล้ายกับนกและในส่วนนี้ก็จะนำไปสู่การวางสายพันธุ์หรือการจัดระเบียบกลุ่มวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ซึ่งก็ส่งผลให้ไดโนเสาร์บางชนิดเนี่ยครับถูกย้ายจากวงนู้นไปอยู่ในวงนี้จากเดิมที่มีหน้าตาอยู่เป็นแบบนี้กลายมาเป็นหน้าตาอย่างแบบหนึ่งอย่างเช่นสยามโมไทแรนัสไดโนเสาร์สุดโด่งดังของประเทศไทยจากที่เดิมทีเคยเชื่อกันว่ามันเป็นทายาทกับทีเร็กซ์จากอเมริกาเหนือแต่ตอนนี้มันโดนจัดให้ไปอยู่ในวงที่เก่าแก่กว่านั้นนั่นคือซิลูโรซอเรียแล้วผมก็บังเอิญเจอเรื่องราวหนึ่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเกี่ยวกับการค้นพบฟอสซิลที่ในตอนแรกเนี่ยที่นักวิจัยเนี่ยจะตั้งให้มันเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์หนึ่งจนเวลาผ่านไปนับสิบปีเลยเขาก็เพิ่งจะมาตรวจสอบใหม่แล้วก็พบว่ามันเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์หลายชนิดในชุดเดียวกันครับซึ่งในทางบรรพชีววิทยาพวกเขาเรียกลักษณะแบบนี้ว่าฟอสซิลไคเมรา นี่คือซอโรฟากาเน็ก dinosaur กินเนื้อขนาดใหญ่จากหมวดหินมอริสัน ยุคจูราสสิก โดยมันจัดเป็นนักล่าในกลุ่มเดียวกับอัลโลซอร์ ซึ่งมีขนาดตัวเทียบเท่ากับทีเร็กซ์กันเลยทีเดียว และคิดว่ามันเนี่ยล่าซอโรพอดคอยาวในยุคเดียวกันมาเป็นอาหาร แต่หลังจากมีการตรวจสอบใหม่ โดยวิธีการและเทคโนโลยีในยุคใหม่ที่มีความล้ำหน้ามากขึ้นกว่าเดิม พบว่าในชุดกระดูกโฮโลไทป์ที่เคยถูกคิดว่าเป็นของ dinosaur สายพันธุ์นี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากสัตว์ชนิดเดียวกัน แต่กลับมีร่องรอยการปะปนกันทั้งฟอสซิลของ dinosaur คอยาว หรือซอโรพอด และ dinosaur กินเนื้อโทโรพอดจำนวนหลายชิ้นกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าจะเรียกภาษาผมก็คือยำรวมมิตรฟอสซิล dinosaur นั่นเอง จากการศึกษาอย่างละเอียดนักวิจัยพบว่าตัวอย่างโฮโลไทป์ของโซโรฟากาเน็กซ์ในส่วนบนนั้นมีการปะปนทั้ง dinosaur คอยาวในกลุ่มดิโพลโดคิดไปจนถึงนีโอซอโรพอดและด้วยความที่ dinosaur สายพันธุ์นี้เคยถูกจัดเป็นอัลโลซอร์ ดังนั้นแล้วจึงยังมีส่วนกระดูกที่เป็นของ dinosaur กินเนื้อปะปนอยู่ครับ และพอมีการศึกษาลึกลงไปอีกเนี่ยก็พบว่าชิ้นส่วนเหล่านี้ก็ยังคงคล้ายกับอัลโลซอร์ที่มีชื่อว่าอัลโลซอรัสซึ่งอยู่ในยุคจูราสสิก เพียงแต่ว่าลักษณะของมันเนี่ยต่างกัน ดังนั้นแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงได้จัดตั้งสปีชีส์ใหม่ขึ้นมาซะเลย นั่นคืออัลโลซอรัสแอนเน็กซ์ โดยชื่อสปีชีส์ด้านหลังของมันเนี่ยก็ล้อมาจากชื่อซอโรฟากาเน็กนั่นเองครับ จากกรณีนี้เราจะได้เห็นว่าแม้ฟอสซิลชุดหนึ่งที่ถูกตีความมาเป็นอย่างดีว่าเป็นของ dinosaur สปีชีส์หนึ่ง แต่กลับมาพบร่องรอยของ dinosaur ตัวอื่นปะปนอยู่ซะอย่างนั้น คิดในอีกแง่หนึ่งนะครับ สมมุติกระโดงหลังของสไปโนซอรัสอาจจะมีปีกติดอยู่ แต่เราเนี่ยยังไม่พบ หรือว่าทีเร็กซ์แล้ว จริงๆพวกมันเดินสี่ขา หรือฟอสซิลโครงกระดูกที่เห็นว่าพวกมันตัวใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นของทีเร็กซ์แต่เป็นของ dinosaur ตัวอื่นก็เป็นได้ ใครจะไปรู้นะฮะ เออ นี่ผมแซวเล่นเฉยๆ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนเลยว่าทีเร็กซ์ไม่ได้มีคอยาว แต่ล้วนแล้วแต่นะครับ บรรพชีวินวิทยาก็ยังเป็นอีกแขนงหนึ่งของวิทยาศาสตร์ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก และผมเชื่อว่ามันยังคงเต็มไปด้วยปริศนาอีกหลายล้านข้อที่รอให้เราไปไข และมนุษย์อย่างเราเองจะต้องได้รับประโยชน์จากการศึกษาเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยเป็นแน่ เอาล่ะทีนี้เราจะกลับมาถึงเรื่องราวที่เราทิ้งกันไว้เมื่อต้นคลิป อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะตีความแล้วกัน การที่ dinosaur ถูกเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์อื่น วันเวลาผ่านไป วิทยาศาสตร์ล้วนมีการพัฒนากันทั้งนั้น ทำให้เราเข้าใจและรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ dinosaur ซึ่งเป็นสัตว์ที่เต็มไปด้วยปริศนามากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ทุกคนเลยครับ กาลเวลาที่ผ่านไป ตัวตนที่เปลี่ยนไป จะทำให้พวกเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าเรื่องราวที่คุณเล่ามาใต้คลิป จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทิศทางไหน จะด้านบวก ด้านลบ จะดีหรือแย่ สิ่งเหล่านั้นผมนับเป็นของขวัญในชีวิตนี่ครับ ต้องบอกเลยว่าในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผมได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะมาก ทั้งเรื่องดีสุดๆ หรือแย่สุดๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว มันคือของขวัญที่มีค่ามากๆเลยครับ เหตุการณ์ที่ทำให้เราเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็ขอให้เราเนี่ยโอบรับมันเอาไว้ และรักษามันเอาไว้ครับ ส่วนเหตุการณ์ไหนที่ทำเราสูญเสีย หรือทำเราเจ็บปวด ก็ขอให้เรียนรู้จากมัน และมันจะกลายเป็นความรู้ที่เราจะไปหาจากไหนไม่ได้อีกแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลล้วนเป็นของขวัญที่มีค่ามาก ชีวิตนี้ไม่มีหรอกครับ คำว่าเกิดแต่กับกู มีแค่ว่าเราจะเรียนรู้กับมันได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วจงเรียนรู้และอยู่กับการเปลี่ยนแปลงในทุกขณะ เพราะธรรมชาติของมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แทบตลอดเวลา ในทุกขณะที่เราหายใจ เราอาจจะสูดเอาออกซิเจนมากขึ้น หรือว่าน้อยลง เราอาจจะตดเหม็น หรือตดหอมขึ้นกว่าเดิม ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วคือชีวิต และนี่คือบทเรียนสำคัญจากคลาส Personal Branding โดยอาจารย์ป๊อปศิวพัฒน์ทั้งหมด แปด วันที่ผมได้ไปศึกษามา และผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน และขอให้ใช้ชีวิตให้อย่างสนุกและคุ้มค่าที่สุด เท่าที่ตัวเราได้เกิดมานะครับ Life is so beautiful as you are. เจอกันปีใหม่ครับ Happy New Year.